สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยค่ะสำหรับราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะก็คือมาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลางอยู่ที่ หกสิบสาม บาท วันนี้ลดลง ห้าสิบ สตางค์นะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น หกสิบ บาทค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง หกสิบห้าบาท สามสิบแปด สตางค์ ปรับลดลง สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น หกสิบสองบาท สามสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง เจ็ดสิบเอ็ดบาท สิบแปด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาท หนึ่ง สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาท สิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ห้าสิบสี่บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ปรับลดลง สามสิบสาม สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ยี่สิบเจ็ดบาท สามสิบแปด สตางค์ ปรับลดลง สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาท สามสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบบาท สิบสาม สตางค์ ปรับลดลง สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาท สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบห้าบาท หกสิบ สตางค์ ปรับลดลง ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สามสิบสองบาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ขออภัยด้วยนะคะ ยางก้อนถ้วยเครปนั่นเองค่ะ ราคากลาง สามสิบแปดบาท สามสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง ยี่สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาท สามสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี้ก็คือราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ก็มีปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลง ราคายังผันผวนอยู่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านค่ะ